พี่น้องครับเบอร์นี้ก็ สิไปใส่บางนั่นครับ ใส่อยู่สาคือเก่าครับมื้อนี้ ก็ค่อยชมกันครับพี่น้องว่าสิได้บางนั่นบ่ได้เงียมาแล้วครับได้กระปูครับผมกระปูมาใหม่เนาะเดี๋ยวเอากระปูไปตำใส่บางนั่นครับมื้อนี้ เราค่อยชมกันครับว่าสิได้บ่พี่น้อง ใส่ปลาไหลก่อนมื้อนี้ นี่ครับ
พี่น้องมากินข้าวแล้วพี่น้อง
กระปู หามาแล้วก็จะตำเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิไปใส่บางนั่นครับนี่ ปู จวดๆครับผมมื้อนี้ลองมันครับว่าสิเป็นไง
ก็บ่สั่งทอเสาปัวนิดหน่อยแม่เสีย
เดี๋ยวลงไปใส่บางนั่นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผมตอกไข่ลงน้ำใส่หน่วยหนึ่งครับ แล้วก็สิคน ให้มันเข้ากันนะครับนี่ แล้วก็สิไป ในเงี้ยสูตรเด็ดแล้วครับเงี้ยปลาไหล ไข่เป็ดที่นี้นะครับวันนี้ผมมีไข่ไก่ผมเลยใส่ไข่ไก่ ใส่จัก3-4หลังแล้วมั้งครับสีได้บ่ ปลาไหลครับ ให้ครับพี่น้องมาเนี่ยลงไปใส่ปลาไหลกันครับ คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ก็มาใส่ตรงหน้าคือเก่าครับ หน้าอีกทงหนึงครับนี่ บ่ทันเกี่ยวเขาอยู่เขาบ่ทันพอเกียร์ เขายังเขียวจักหน้อยอยู่ครับอีกจัก3-4มื้อครับ ค่อยสิได้เกี่ยวไหม โอ้ย เหี่ยวผู้ใดวะ ปวดหัวเลย เดี๋ยวสิ ไปใส่ปลาไหลกันครับบางร้านครับพี่น้อง สิได้บ่ นี่กำลังบรรจุครับ บรรจุเหยื่อลงไปแล้วครับ กับพ่อใหญ่เพิ่น
รอสักครู่
ชมผลงานกับมืออื่นเศร้าหมดแล้วครับพี่น้อง
จังรู้ผล
เรารู้ผลครับ สาคือเก่าแล้วครับสาหน่อยคือเก่าแล้วครับผม หน้าเกี่ยวเขาครับบัดนี้
ไม่ผิดพลาด
มันจะเปลี่ยนนิดหน่อย
ไม่ผิดพลาด
ใส่กับปูกับตอกไข่เข้าไปหน่วยหนึ่งผมก็ได้ เดี๋ยวค่อยชมกันครับ ไปแล้วครับพี่น้อง บางแรกครับ เราต้องเฮ็ดเป็นแปลนครับ สวมหัวลงเลยบ่ ปากคอ เรียบร้อยบ่ ครั้งแรกครับ ห้องสองลงมุมนี่ไปยัง นี่ใกล้ๆกัน
โอ้ยใกล้ๆกันบ่ได้
บ่
อย่าพักพี่ ขึ้นมาเรื่อยๆ
แปลนบ่เขาบ่อนบ่ ใส่บังสองบังสามบังสี่ใส่สี่บังพ่อครับ อ้อมสาพี่น้องนี่ ปลาบ่ตนบ่นี่ นี่แต่กระปูตวนเข้าไปครับนี่ ปลาบืน แต่กระปูบืนแท่น ว่าท่านได้ตรวจเบิ่งครับว่ามีปลาบ่ นี่ครับ ปูตกลงไปขึ้นบ่ได้ ครับผลบางหนึ่งผลใส่ผล เดี๋ยวคอยชมฝีมือกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง สิมานบ่มื้อนี้ ของเก่าสมันได้เกี่ยวเขาครับตรงนี้ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไป ยามบางลั่นกันครับเช้านี้ สิได้บ่ รอเบิ่งครับผม ใส่ไว้หาบังลั่นครับเดี๋ยวไปยามกันครับ พุ่นละครับอยู่สาร่อยพุ่นละ เอามาเบิ่งบังลั่นครับที่บังหนึง
ก็เอาไว้ใส่มา
พี่บังลั่น
สี่บัง ห้าบังตัว
นี่ครับ
ก็ขึ้นจอ
นี่
เห็นบ่
นี่ บังลั่นครับผม คือบ่ ฮะ
บ่ถือบัง
บ่ถือบ่
บ่
ยังไงสิยับว่า บัง เกียร์นี่มึง นั่นเกียร์นี่ละ ตอนนั้นละ หางมันโผล่บ่
บ่ถือ
คือบ่ พูดลังหนึ่ง ไอ้ครับตอนนี้ เขาอยู่ บังหนึ่งบ่ เอาไปเบิ่ง ไอ้บังลั่นกันครับ เขาแล้ว บังหนึ่ง ว่าสั่น นี่มีบังหนึ่งที่ผมใส่ไว้ครับนี่ เห็นแต่ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่อยู่บ่
ว่า เดี๋ยวไปค่อยชมกันครับ มีบางหนึ่งผมใส่ไว้นี่ครับ ค่อยไปเบิ่งทั้งเทิง ไปเบิ่งทั้งเทิง พอค่อยไปเททั้งเทิงครับ
เดี๋ยวขึ้นเทิงคนละ
นี่ครับบังหนึ่ง มันเขาอยู่ครับบังหนึ่งครับ คอยชมกัน คือว่า บ่คือว่า
อีกบ้างนึง
อีกบังหนึ่งครับ ส่งหนักเกินบ่
บายมันก็ได้ตัว
โอ้ส่งหนักอยู่ครับพี่น้อง ก็ไปเที่ยวเบิ่ง
หาบ้างนึงก็ครบ
เดี๋ยวขึ้นไปเที่ยวบางนั่นครับผมวันนี้ได้ยึดเข่าตัวหนึ่ง ไปเที่ยวบ้างครับ จักตัว
สอง
อุ้ยครับสองตัวครับ เอาจังก้าเลย
นี่ตัวนี้
ตัวหนึ่งตาย
สอง บ้างเดียว
ได้ยามพ่อหาบ้างวะ
ยาม
เห็นพ่อหาบ้างวะ
นี่แหละบังที่หา
เอาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ บังหนึ่งครับ โอ้ไงนะครับสองตัว
คือแกอะไรนี่
นี่ใกล้ๆนี่
ฮะ
นี่ กอตะไคร้ก็กอตะไคร้
ดูอยู่ว่างกลาง
นี่ครับพี่น้องอะไร
โอ้ไรการเราของเราไป เนี่ย
สองตัว
เนี่ยตัวนึงนี่
มันนั้นก็ใส่ไว้ได้อยู่ครับตัวหนึง
เอาอันปลาไหลออก
พอดีเลย
ก้นปลาดุกอยู่ในหัน
สองตัวครับคือเราครับพี่น้องมื้อนี้ มันครับ
นี่ตัวนี้มันเข้าหาง
นี่ครับ ตัวหนึงไง
แต่หางมัน
ใส่ไว้แต่มื้อนั้นครับ
อันนี้ใส่อัน
มาเติมกัน
ปลาไหลอันปากผู้กุ้งเฮ้ยอันไปล้มมาลงมาโอ้ยตายคนนั้นคันบ่ไปแก้ที่
ตัวใหญ่เตอครับพี่น้อง
นี่
พอได้ผัดเผ็ดพอได้ออมครับ
คุณว่าอยู่